สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ติดตามทุกคนนะคะ ทั่วทิศทั่วไทยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสบายสบายสไตล์ Anna นะคะ วันนี้ก็จะมาเข้าป่านะคะบ้านสวนนะคะ บ้านสวนที่เป็นบ้านคุณย่านะคะ บ้านคุณย่า คุณย่ากับอาตั้มนะคะ ก็ได้ล่วงลับไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นบ้านที่ยังไม่มีคนอยู่นะคะ เราก็จะมาทำความสะอาดตัดหญ้าให้นะคะ ดูสิคะก็มีต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยก็มีหัวปีนะคะ หัวปีปีกล้วยนะคะ นี่ก็เป็นสภาพของบ้านคุณย่านะคะ อาตั้มกับคุณย่าก็ล่วงลับไปแล้วเราก็มาดูแลบ้านหลังนี้ให้นะคะ ก็นานๆทีมาตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าอันนี้ก็จะประกอบไปด้วยเป็นบ้านสวนนะคะ ก็มีผลไม้ มีมะม่วง มีกล้วยนะคะ กล้วยก็เต็มไปด้วยหญ้าคานะคะ และหญ้าอื่นๆนะคะ เราก็จะมาตัดหญ้าให้สวยงามนะคะ วันนี้ก็เริ่มตัดตรงถนนแล้วนะคะ เริ่มตัดตรงถนนหญ้าแล้ว ดูเด็กๆนะคะ เอาเต็นท์มากาง เต็นท์ใหญ่มาก <laughs> เต็นท์ใหญ่มากเลย ดูสิคะนั่นก็ต้นลำไยกำลังเป็นผลนะคะ ต้นลำไยกำลังเป็นผล ปีนี้ก็คงออกลูกผลดกเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ดูสิคะ บรรยากาศก็ร่มรื่นอยู่นะคะ ถึงจะอากาศจะร้อนนะคะ แต่เราก็ได้ร่มเงาจากต้นไม้นะคะ อันนี้ก็หัวปีนะคะ ที่เราจะตัดไปวันนี้นะคะ นี่ก็มะม่วงนะคะ มะม่วงที่เหลืออยู่นะคะ ปกติมันดกกว่านี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้มาหลายวันนะคะ ประมาณสักเกือบเดือนนะคะ ก็เลยเหลืออยู่ไม่เยอะนะคะ เหลืออยู่ 2-3 ลูก แต่ก็ยังดีนะคะที่ยังมีให้กิน <laughs> อันนี้ก็เป็นหัวปีนะคะ นี่ก็บ้านคุณย่าก็จะธรรมชาติมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรังนกนะคะรังนก นกอะไรเอ่ยทำไมมาทำรังแบบนี้ ดูสิคะรังนกเหมือนเปนอนเลยนะคะ แต่ไม่มีนกนะคะ <laughs> ไม่มีแต่รังมันห้อยอย่างนี้ แล้วมันจะอยู่ยังไงคะเนี่ย ดูสิคะขั้วมันก็บางๆนิดเดียว ถ้านกมาอยู่มันจะตกไหมคะเนี่ย ดูสร้างมาได้ยังไงคะเนี่ย น่ารักดีนะคะ สงสัยเป็นนก นกอะไรคะ นกตี้วิทย์มั้งคะ รังน้อยๆ แต่ก็สร้างรังได้สวยนะคะ ได้สร้างรังได้สวยงามมาก ดูสิคะขั้วมันอยู่มีนิดเดียว <laughs> เหมือนว่า ดูสิคะ มันเปเลยนะคะ <laughs> สร้างธรรมชาติมากเลยค่ะ สวยค่ะสวย สงสัยนกมันคงจะตัวเล็กมากเลยค่ะ ถึงมีรังเท่านี้ ดูสิคะอ่ะหญ้าก็ยังรกอยู่นะคะ ยังรกอยู่ นี่ก็งานหนักเลยนะคะ เนี่ย งานหนักเลยค่ะสำหรับการจะมาดูแลบ้านทำความสะอาดหญ้าวันนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะเนี่ย รกมาก อ้าว วันนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทุกทิศทั่วไทยนะคะ จะมีผลงานให้ดูอยู่เรื่อยๆนะคะ วิดีโอสดๆ ไม่มีตัดต่อเลยนะคะ เอาวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับวันอาทิตย์นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ